สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาทำหนูพุกป่ากัน ฟุกครับ วันนี้ไปตัดหญ้า ได้มาตัวหนึ่ง ตัวส่ำแขนนี่ แต่ผมจะทำแล้วผัดเผ็ดกะเพรา ใส่หน่อไม้ส้มสักนิดนึง สุดยอดเลย ตัวบักใหญ่เลย เดี๋ยวเราจะมาสับกันเลยครับ หลังจากเราสับแล้ว เราก็ได้เนื้อหนู เราก็ได้ละเนื้อหนู เราก็จะมารวนหนูกันครับให้มันสุกก่อน ให้เนื้อมันสุก ดับคาวด้วย ก่อนอื่นเรียกน้ำย่อยเรามาดูดมะพร้าวอ่อนกันก่อนครับ โอ้โห สุดยอดเลย หวานชื่นใจ เดี๋ยวรอกะเพรากันครับ มะพร้าวน้ำหอม เนื้อนุ่มๆ ที่แล้ว เราก็จะดูเนื้อหนูครับ เริ่มเริ่มสุกแล้วเนี่ย เราก็จะเหยาะน้ำมันพืชนิดนึง พอเพิ่มความมัน ไม่ให้ติดกระทะครับ อันนี้เราก็จะใส่พริกแกงละ พริกแกงตำเองครับ คราวนี้เราก็จะใส่ครับหน่อไม้ส้มไปสักน้อยหนึ่ง ด้วยเปรี้ยวปาก หน่อไม้ส้มกลิ่นเริ่มขึ้นมาแล้วครับกลิ่นความหอมของพริกแกง บวกกับเนื้อหนูป่า บวกหน่อไม้ส้ม ดู เนื้อเริ่มแยกใครแยกมันนะครับ นี่เราก็เบาไฟครับ เตรียมใส่เครื่องแกงเรา น้ำปลา น้ำตาล รสดี ใส่ลงไป ใบกะเพราสดๆครับ ผัดเผ็ดกะเพราหนูป่า หนูพุกป่า ใส่หน่อไม้ส้ม เมนูวันนี้ต้องลองครับทำแบบแห้งๆ ภาษาชาวบ้านเขาเรียกว่าคั่วแบบแห้งครับ คั่วแบบแห้งมันถึงจะอร่อย ผัดกะเพราหนูพุกป่า อื้อหือ อร่อยครับ ตบท้ายด้วย น้ำมะพร้าวอ่อน เข้ากันดีครับ เมนูวันนี้ สุดยอดครับ ล้างปากด้วยสับปะรด ปัทเวียครับ
ประธานาธิบดีมาตลอดเลย ใครก็ได้
อื้อหือ
อ้อมแขนอีกครั้งผมใจลอยไปหมด
ปัทวดไอ้สับปะรดปัทเวีย กำลังฉ่ำ ด้วยพริกเกลือ
แค่ชั่วพริบตาเดียว จ๋า
เพลงมันจบแล้ว
โอ้ งั้นเลยมา
แก้เผ็ดด้วยมะพร้าว
ทำงานก่อนนะจ๊ะ
น้ำหอม สุดยอดเลยครับ